สวัสดีค่ะ แพรค่ะ แพรเป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ เหตุผลที่แพรชอบ Toyota Corolla Cross เหรอคะ เหตุผลแรกเลยนะคะ เมื่อก่อนแพรมีรถค่ะ แต่รถของแพรเนี่ยคันเล็กมากๆเลย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแพรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาวันว่างจากวันหยุดการทำงานของแพรค่ะ แพรก็ชอบทำกิจกรรมนะคะที่ adventure ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีนผานะคะ ปีนเขากางเต็นท์หรือแม้กระทั่งยิงปืนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่แพรอยากได้นะคะ ก็ต้องเป็นรถที่บรรจุสัมภาระของแพรนะคะว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า accessory ต่างๆ ได้เยอะค่ะ และวันหนึ่งนะคะที่แพรขับรถจากทำงานค่ะ แพรก็แอบเห็น Toyota Corolla Cross นะคะ จอดอยู่ที่โชว์รูม Toyota นนทบุรีค่ะ แว็บแรกที่เห็นนะคะ แพรบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์ของแพรอย่างแน่นอนค่ะ และยิ่งนะคะ แพรไปลองทดลองขับดูนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าช่วงล่างของเขานะคะหนึบมากๆเลย เพราะพื้นตัวถังนะคะเป็นแบบ TNGA ค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะ แพรแนะนำที่ชอบไปต่างจังหวัดเหมือนแพรนะ ชอบสายลุยเหมือนแพรนะคันนี้ตอบโจทย์เพราะมี TNGA และอย่างที่2นะคะ ก็คือในเรื่องของกล้องรอบทิศทางค่ะ แบบ 3 มิตินะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะถอยรถนะคะ หรือว่าจอดข้างทางนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะ ตรงนี้แพรบอกเลยว่าทุกคนนะต้องชอบแน่ๆ นั่นก็คือในเรื่องของความประหยัดและความเงียบค่ะ เพราะ Toyota Corolla Cross นะคะ เขาจะเป็นระบบของไฮบริดค่ะ และยิ่งดีไซน์ภายในนะคะที่ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ และข้างในนะคะของ Toyota Corolla Cross นะคะ เขาก็จะมี Moonroof นั่นเองค่ะ เวลาที่แพรขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ แพรก็สามารถที่จะเปิด Moonroof ค่ะ เพื่อที่จะสูดอากาศธรรมชาตินะคะ ภายนอกได้ค่ะ และยังมีนะคะระบบของ Apple CarPlay ค่ะ เวลาที่เราอยากจะไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ก็แค่เข้าระบบนี้และไปที่แมปค่ะ ก็สามารถเดินทางได้ทั่วประเทศแบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะ ภายในนะคะอีกหนึ่งอย่างที่แพรอยากจะนำเสนอมากๆ แพรชอบมากๆเลย นั่นก็คือระบบ T-Connect นั่นเองค่ะ เวลาที่เรานะคะขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เกิดตกหลุมหรือว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ ระบบตัวนี้ค่ะเขาก็จะช่วยเหลือเรานะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เป็นระบบ SOS นั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งอย่างของข้อดีของ T-Connect นะคะ ที่สาวๆต้องชอบ สาวๆต้องกรี๊ดนั่นก็คือเวลาที่เราเนี่ยขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ หรือว่าขับรถไปห้างสรรพสินค้า แล้วชอบลืมว่ารถของเราเนี่ยจอดอยู่ที่ไหน แค่คลิกเดียวค่ะ เข้า T-Connect กดคลิกเดียวเท่านั้นเอง เราก็รู้เลยค่ะว่ารถเราเนี่ยไปจอดอยู่ตรงไหนค่ะ สำหรับแพรนะคะ แพรชอบ Corolla Cross มาก ๆ เลยค่ะ ผู้หญิงคนไหนที่ขับรถทางไกลเดินทางไกลดึก ๆ เหมือนแพรนะคะ รุ่นนี้ค่ะเขามีระบบ T-Connect นะคะ เพราะฉะนั้นหมดห่วงหมดกังวลไปได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้วยดีไซน์ที่หลาย ๆ คนนะคะผู้หญิงหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะใหญ่เกินไปเพราะเป็นดีไซน์แบบ SUV ค่ะ แต่เมื่อแพรนะคะได้มาทดลองขับ และตัดสินใจซื้อนะคะ แพรบอกได้เลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างแพรนะคะ ยังสามารถขับได้ผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้ก็ขับได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแพร confirm ว่าดีซื้อเลยค่ะ หากคิดถึงรถยนต์ของ Toyota นะคะ แพรแนะนำค่ะว่าให้มา Toyota นนทบุรีนะคะ เพราะที่นี่ค่ะเขามีโชว์รูมนะคะที่ได้มาตรฐานอย่างครบวงจรค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้บริการที่บอกได้เลยว่าน่ารักและเป็นกันเองมาก ๆ เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ภายในโชว์รูมนะคะเขาก็ยังมีรถรุ่นต่างๆนะคะ ให้คุณได้สัมผัสได้อย่างใกล้ชิดค่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณนะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วซื้อเลยค่ะ